เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเราอยู่กับช่อง BornExam กันอีกแล้วและในวันนี้เราก็ถึงคิวของนักพัฒนาชุมชนนั่นเองครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับเราพาไปดูนะครับว่าทำไมนักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการถึงจะเรียกไม่หมดนะครับไปดูกันนะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าปีนี้นะครับเปิดทั้งหมด4เขตด้วยกันนะครับนะก็คือภาคเหนือเขต1เขต2ภาคใต้เขต1ครับแต่ว่าวันที่ถ่ายเนี่ยก็วันที่14แล้วเนาะก็ยัง14มกรานะฮะยังไม่ได้สอบนะภาคใต้นี่น่าสงสารมากครับรอนานมากๆเลยรอข้ามปีเลยเนาะแล้วก็ภาคกลางเขต2นะครับเปิด4เขตเรารู้ตอนนี้คือ3เขตเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ภาคเหนือเขต1ครับคนสอบผ่านเยอะครับผมนะ379คน ภาคเหนือเขต2นะครับ561คนนะครับส่วนภาคกลางเขต2นะครับ588คนส่วนภาคใต้ยังไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะมีเหยียบ500ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนสมัครตั้ง 3,000 กว่านะครับ ก็หวังว่าจะยังมาสอบกันอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้อมูลย้อนหลังกันสักหน่อยนะครับในปี 2564 ครับนักพัฒนาชุมชนเนี่ยเปิดปี 60 นะครับแล้วก็สอบผ่านเยอะครับหลายพันคนเรียกไม่หมด ปี 62 ก็เลยไม่เปิดนะครับแล้วก็มาเปิดปี 64 กันนั่นเองเนาะเราไปดูกันนะฮะปี 64 ที่ผมนำมาในวันนี้นะครับให้ดูคร่าวๆนะฮะก็คือครั้งที่ 14 ถึงครั้งที่ 19 เนาะแต่ว่าปี 64 เนี่ยเรียกทั้งหมดรู้สึกจะ 25 ครั้งนะครับนะแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันเรียกแค่หลักแบบ ทีละ2คน3คนแล้วนะมันเรียกแทบไม่กระเถิบแล้วนะก็เลยให้มาดูช่วงตอนกลางๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะก็คือสำหรับปี 64 เนี่ยเปิดเยอะนะครับนะเปิดทั้งหมด 9 เขตด้วยกันเรามาดูนะฮะภาคเหนือเขต1ครับผ่าน 44 คนภาคเหนือเขต2 95 คนนะครับภาคใต้เขต1ครับ306 คนภาคใต้เขต2ครับ382 คนภาคอีสานเขต1ครับ220 คนเขต2นะครับ153นะครับภาคกลางเขต1ครับ240 เขต2 121 เขต3ครับ162นะครับเพื่อนๆว่าเรียกหมดไหม แน่นอนครับ เฉลยเลยนะเรียกไม่หมดครับมีทั้งเรียกข้ามเขตแล้วนะอันนี้เพื่อนเคยดูนะก็คือสีเขียวที่ผมทำเนี่ยแปลว่าช่วงนี้เริ่มมีการเรียกข้ามเขตกันแล้วนะครับอย่างเช่นภาคเหนือเขต1นะฮะ เบอร์38ถึง44เนี่ยเรียกหมดตั้งแต่ครั้งที่14แล้วนะครับก็มีภาคเหนือเขต2เบอร์95เรียกไปนะครับแต่ว่าไม่ไปนะครับเบอร์95บอกจะอยู่ภาคเหนือเขต2นะครับรออีก1ครั้งครั้งที่16นะครับก็ได้บรรจุภายในเขตอยู่นั่นเอง ส่วนภาคใต้กันบ้าง ภาคใต้เห็นโอ้โหคนสอบผ่านเยอะมากครับนะ ประมาณ 300 กว่านะ เรียกจริงๆนะครับเนี่ยประมาณ 89 70 กว่านะครับ ต่อให้เรียกอีกสัก 5-6 ครั้ง ผมว่าก็ไม่เกิน 100 นะฮะนะ พอดีว่าเตรียมข้อมูลช็อตนี้มานะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าความเป็นไปได้ประมาณไหนนะสำหรับนักพัฒนาชุมชนและปี 64 เนี่ย มันเปิดไปแล้วด้วย คนบรรจุไปเยอะแล้วด้วย แล้วปี 68 ครับ จริงอยู่มันผ่านระยะเวลามาประมาณ 4 ปี แต่เพื่อนๆลองดูเด็กแค่หลัก 10เนี่ย หลัก10พอเป็นไปได้ แต่หลักร้อยเนี่ยยากครับที่จะบรรจุหมดเนาะอย่างภาคอีสานเขต1นะครับ ก็เรียกกันไปถึงประมาณ 80 กว่าๆนะครับ สีเขียวเนี่ยเรียกข้ามเขตแล้วแปลว่าภาคอีสานเขต3น่าจะขอใช้บัญชีเข้ามาครับ เพราะว่าภาคเหนือ ยังมีอยู่เนาะเอาภาคเหนือหมดแล้วนะครับ ภาคเหนือเนี่ยเหนือ1เหนือ2หมดแล้วอาจจะเรียกอีสานเขต1เข้ามาได้นะครับอีสานเขต2นะครับก็เรียกไปประมาณ45คนนะครับเพื่อนๆนะก็ต้องบอกว่าคนที่เขาครองตำแหน่งเนี้ยตั้งแต่ปี60เนี่ยก็น่าจะยังอยู่เนาะ62ไม่เปิดเปิด64อีกทีนึงพวก64ก็ยังอยู่และปีนี้68ก็เลยอาจจะไม่เปิดนะครับในภาคอีสานอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันก่อนหน้านี้นะไม่ได้เปิดนะครับก็เป็นไปได้ว่าของเก่าเนี่ย เขามันเต็มหมดแล้วนะฮะแล้วภาคกลางครับภาคกลาง240คนเรียกไปประมาณ119นะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับภาคกลางเนี่ยมีโอกาสทะลุ100ได้อยู่นะครับตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ปี68ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนภาคกลางเขต2ครับ121คนน่าจะเรียกหมดไปแล้วนะครับเพราะว่าช่วงท้ายเนี่ยไม่มีข้อมูลแล้ว ส่วนภาคกลางนะครับเขต3นะครับ162เนี่ยเรียกไปถึง160ภาคกลางเขต3น่าจะเรียกหมดอีกประมาณ 4-5 รอบเรียกเดือนละ1ครั้ง1ครั้งนะครับคิดว่าน่าจะหมดแต่ที่ไม่หมดแน่ๆผมว่าภาคใต้อะปี64ไม่หมดแน่นอนครับส่วนภาคอีสานก็น่าจะไม่หมดเช่นกันนะครับ ประมาณนี้นะครับนะใครสนใจนะครับก็ไปลองดูหนังสือนักพัฒนาชุมชนนะคู่มือแนะนำตำแหน่งนะครับสำหรับใครที่เตรียมตัวสอบสัมภาษณ์อยู่ในช่วงนี้เนาะก็จะมีมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะครับทักษะต่างๆที่ใช้สำหรับตำแหน่งสายงานนี้นะครับนะแล้วก็ลักษณะงานที่ทำงานหรือที่ปฏิบัตินะครับ ใครสนใจก็ไปติดต่อนะครับกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคแล้วส่วนใครที่เตรียมตัวอยู่นะครับตำแหน่งอื่นเดี๋ยวจะทยอยลงมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ